นะดูรีวิวคนดูเขาได้โอ้โห ตาเลยนะครับเราเจอคนดู rank Grand ทุกคนแต่งตัวโคตรมหาตึงมา ผิวจัดเลยอ่ะ
First blood.
ใช้มุมบักพี่คนดู อุ้ยหลบแล้วทุกคนขนาดหลบแบบที่เจ้าคอยแบบยิงยังยิงโดนอ่ะเอาอ่ะ ชื่อแบบอ้วนจอพริบ ยิงหัวผมจนจอพริบเลยอ่ะคนเนี้ย นี่เม็ดเดียวกระชากใจ อุ้ย มาว่ะกระโดดจุ๊บกระโดดจุ๊บเลยคนเนี้ยทุกคน
นิสัยไม่ดี
ชิวๆไหมล่ะชิวๆนะ เม็ดเดียวพอแล้วไง เว้ย เชี่ยลูกครับสู้เขาไม่ได้จริงระยะกระโดดทุกคนเขาแบบคมนะทุกคนแบบกระโดดปุ๊บเขาต้องยิงผมแตกแน่นอนทุกคนเนี่ย นี่ ขอทำบ้างแล้วกันทุกคนช็อตกระโดดยิงหัวทุกคนเนี่ย ผมขอ ติดอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหทุกคนไม่ได้จริงว่ะทุกคนเขาแบบเก่ง ในการกระโดดยิงหัวทุกคน ตอนโตมาไม่อยากเป็นอะไร อุ้ยเอาว่ะคนนี้มันตึงจริงทุกคน เอ้ายังยิงโดนผมเฉยเลย อุ้ยเห็นไหมกระโดดปุ๊บผมต้องเตะทุกคนขนาดอยู่ใกล้ๆยังใกล้ๆข้างหลังผมเขายังยิงผมโดนทุกคน งงนะครับเป็นคนเก่งว่ะเออ